ขึ้นแผงครับวันนี้ เฮ้ยไม่ใช่ขึ้นนี่ไล่ยึดแล้วครับขึ้นเมื่อวานก่อนวันนี้ไล่ยึดจัดสตริงครับ จัดแผงไม่ใช่จัดสตริงขอโทษที ไปกับไมโครอินเวอร์เตอร์ฮอยไม้ครับ 80K แผงลองจิ ตอง 5 ครับ มากับทีมงานเล็กๆ มาฝึกกันหน้างานครับ ที่โรงพยาบาลคริสเตียนแพร่นะครับ นี่ตัวอาคารใหญ่ของโรงพยาบาล เมืองแพร่นี่ภูเขาล้อมรอบจริงๆครับ